มีอะไร มีอะไรครับฉลาม มีอะไรครับ มีอะไรลูก มีอะไร น้องมีอะไรครับ มีอะไรครับ ทำไมหรอ อยากไปเที่ยวเหรอ หิวข้าวเหรอ กะล่ำ หิวข้าวไหม ทำไมลูกมีอะไร มีอะไรครับ มีอะไรครับ หิวข้าวเหรอลูก กินข้าวไหม เอาไง เอาไงดีล่ะ เอาไง เอาไงดี หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยจะกินอะไรครับ มานั่งนี่มา มานั่งบนตักนี่ มานั่งนี่ มา มานั่งตักมา นั่งไหม มา มา มาเร็ว โอ้ย หาวแล้ว กอลลั่มมานี่ ล่ำมานี่หน่อย กอลลั่มมานี่เร็ว กอลลั่ม เจอนก นก <coughs> บิน เอาอะไร เอาอะไรครับ มองหน้าทำไมเนี่ย ทำไมอ่ะ เอาอะไร ไปเที่ยวไหม ไป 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 ไปเที่ยวไป ไป ไปปะ ไปจริงๆเลยเนี่ย ไม่ได้ไปเล่นเลยนะ ไปจริงๆ ไป เตรียมตัวไปเที่ยวกัน ออกไปกัน ไป ไปไหมลูก เอาไม่ตอบก็ไม่ต้องไปแล้ว ตูด เอา คงตูดด้วย นี่